สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนเห็นกล่องข้างล่างนู้นไหม วันนี้นะคะจะมาแกะกล่องพัสดุนะคะ ซึ่งมาจากหาดใหญ่เลย มา แกะกัน ไม่มีมีดเนาะใช้นิ้วแกะแล้วกันเนาะค่ะเพราะว่า no มีดนะคะ no มีดนะคะ ทุกคน แกะยังไงดีวะไม่มีมีดนี่ แกะยากแกะเย็น เป็นกล่องที่แกะยากที่สุดที่เคยแกะมาแล้วค่ะ แกะยังไงดีวะ อ๋อนี่ไงแกะฝั่งนี้เนาะ เออ พอดีไม่มีมีดคัตเตอร์นะคะ เพราะว่า คัตเตอร์เนี่ยไม่มีเนาะ อันนี้เป็น โอ้นี่แพงมาก110 บาทนะทุกคน มีอะไรอีกไหม ยังมีอีกค่ะทุกคน อันนี้เป็น100 บาทเป๊ะๆนะคะอันนี้ ส่วนอันนี้ นี่กี่บาทเนี่ย อันนี้อยู่ที่200 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ นี่มีอันนี้ด้วย นี่อะไรเนี่ยทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย100 บาทนะคะ น่าจะเป็นกระดาษสาละมั้งทุกคน ส่วนกล่องเล็ก นี่คืออะไร เขียนมาว่า เพชร สำหรับทำ กิฟต์นะคะ น่ารักมาก มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่กล่องเป็นอย่างนี้เลยทุกคน นี่กล่องตะกล่องเป็นอย่างนี้เลยนะ น่ารักมาก ดูกันนะคะว่า หลุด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  มีอะไรบ้างเนี่ยในกล่องมาดูกันนะคะ มีอันนี้ด้วยทุกคน มี เส้นสำหรับสานกระเป๋านะคะ สีดำ ไหม แบบนี้นะคะ โอ้ อะไรเนี่ย ทุกคนดูกันนะว่าอะไร โอ้ นี่นะคะสร้อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่งมาให้นะ ดูอันต่อไปเลย อีกกล่องนึงค่ะ คืออะไร อันนี้ รองเท้า 350 บาทนะคะ มาดู ด้านในกล่องกันนะคะ เดี๋ยวให้ขอเก็บของก่อนนะ ใหญ่มาก มาดูตอนเก็บของกันนะคะทุกคน นี่ จัดของกัน โอเคนะคะ แล้วก็ ปิดหลัง มาดูกล่องกันนี้กัน คนสูงไม่กล้าใส่นะ ใครกล้าใส่บ้าง ไม่หวั่นเลยทุกคน โอ้โหนี่ถ้าใครเดินไม่ดีนี่คือตายเลยนะเนี่ย นี่ แต่ผู้สาว รองเท้าส้นสูงเนาะ ต้องขอบคุณทางพี่จรวดนะคะ ที่จะส่งมาให้เรานะคะ เดี๋ยวจะขายให้นะพี่นะ ลังกัน กล่องเล็กนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงเนาะสำหรับ ชิ้นนี้นะคะ ราคา350 บาทนะคะ สรุปก็คือ350 บาทเนาะอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือ ไม่ชอบอันนี้มากอะทุกคน อยากซื้อต่อมากเลยอันนี้แต่มันแพงเนาะ ทั้งหมดอันนี้คือ150ทุกคนคุ้มมากม้วนใหญ่150 บาทเนาะ150 บาทอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ จะเป็น สีออกชมพูชมพูหน่อยนะ อันนี้จะเป็น149 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่คืออะไรอะทุกคนที่ไม่เข้าใจอ่ะ นี่คืออะไรไม่รู้นะคะ100 บาทนะคะ สรุปไปฟังแล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ถูกจริง100 บาทนะ แต่ว่า มันจะมีส่วนแพงก็คือ มีอยู่ชิ้นหนึ่งที่แบบมัน แพงมากนะทุกคน600 บาทชิ้นไหนวะ ชิ้นนี้600 บาท ไม่รู้พี่เขียนผิดหรือเขียนถูกเนาะ600 บาทเลยนะคะนี่ แพงมาก อันนี้แพงแต่ว่าเป็นผ้าผืนเล็กเนาะ ใครที่จะสนใจซื้อนะคะ ก็ ทักทางนี้ได้นะคะ แล้วก็มีอีกผืนหนึ่งก็คือ200 บาทนะคะ นี่คืออะไรเนี่ย200 บาทเนี่ย คือไม่กล้าแต่แกะดูข้างในเนาะเพราะว่าพี่ก็มัดมาดีแล้วเราจะแกะดูข้างในมันก็ อยู่นะทุกคน มาจัดของเข้าที่กันนะทุกคน แหม เดี๋ยวเราไปดูกล่องในกล่องนี้กันนะคะ ของในกล่อง ในกล่องอันนี้ในกล่องเพชรกัน มีอะไรบ้าง ตบใต้ลมมาหน่อยเนาะเพราะว่า พื้นที่กล่องแคบมาก ไปดูของที่กระส่งมาเยอะมากทุกคน นี่ ต้อง กดหน่อยนะ เพราะน้องค่อนข้างจะ ทุกคนคือแบบเวลาส่งของมาอย่างเงี้ยมันไม่เคยรับของเยอะขนาดนี้ไง ไว้เนาะอ่ะมาดูกันนะคะว่า
การถ่ายวิดีโอตัวอย่างกล้องหลัก 6:24 6:25
มาดูกันนะคะว่า
6:26 6:28 6:29 ปุ่มสำหรับถ่ายภาพขณะอัดวิดีโออยู่
มาดูกันนะคะว่าในกล่องเพชรมีอะไรบ้างเนาะนี่ก็มีอันนี้นะคะที่บอกไปเมื่อกี้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มียางสำหรับ มีผ้าสำหรับมีนี่นะคะสำหรับสานกระเป๋านะคะ แล้วก็มี นี่อะไรเนี่ย อ๋อ มีน้องหมีนะคะน้องหมี2ตัว ใช่ไหมน้องหมีไหม มีน้องหมี2ตัว แล้วนี่อะไรเนี่ยอีกอย่างนึงอ่ะ นี่เจอแล้ว เอาละในถุงนี้ เยอะจริง อันนี้ถ้าเปลี่ยนไอ้นี่มันได้พี่เปลี่ยนกล่องได้นะคะ เพราะมันค่อนข้างจะเล็กแล้วเดี๋ยวมันเวลามันจะรั่วละ มันค่อนข้างอันตรายเนาะ ส่วนอันนี้ นี่อะไรเนี่ย นี่เป็นลูกปัด ลูกปัดเพชรโอ้สวยมากทุกคนสวยมากเลยนี่ สวยมาก ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ แล้วก็มี อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะสวยมากเหมือนกัน อันนี้ก็สวยนะทุกคน อันนี้โอ้โหเสียดายมากถ้าเกิดใช้ไม่หมดนี่คือเสียดายมากทุกคน มาเก็บของกัน ไม่เคยรับของเยอะขนาดนี้นะคะก็วันนี้ได้รับเลยนะคะที่เมื่อวานส่งมา บอกว่า เนี่ยประมาณ พรุ่งนี้ไอ้พี่ส่งของไปให้แล้วนะคะ แล้วก็เราได้รับแล้วด้วยนะ หน้ากล่องเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าในนี้มีอะไรบ้าง ขอเรียกแกะนี้นะ จริงๆอันนี้นุชสั่งให้ไหมทุกคนถ้าจะผิด น่าจะใช่มั้งเพราะว่า ตอนสั่งอ่ะพี่บอกว่าพี่จะไม่ได้รับ นี่ทุกคน มีอันนี้ด้วยนะคะ นี่คืออะไรเนี่ย เนี่ยมันคืออะไรคะ เอ๊ะพี่จะมาส่งผ้าอะไรมาให้เรา อันนี้เดี๋ยวไว้แต่งของแล้วกันเนอะนี่เดี๋ยวจะให้แต่งของให้นะคะ ไม่เสียเปล่าแน่ค่ะของที่ส่งมา อู้มีสามหรือสี่มีสามไหม มีสามหรือสี่เอาดีๆ แล้วก็มีน้องหมีสองตัวนะคะทุกคน มีน้องหมีสองตัวไว้ทำอะไรดีสองตัวนี้ อ๋อมีน้องหมีคอหักด้วยนะคะ ไม่ใช่คอหักสิ ตอนที่ว่าน่าจะตอนที่พี่แกใส่พวงกุญแจแล้วก็คอมันหักนะทุกคน โอ้พี่จรวดน้องพี่จรวดโอเคนะคะ ก็ ของที่เห็น มีแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ส่งของมาให้ขายให้นะคะ เดี๋ยวยอดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงมา รองเท้า350 บาทนะคะ อันนี้ ให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย สรุปอีกทีหนึ่งก็คืออันนี้นะคะ100 บาทเป็น450เนาะถ้าสรุปแล้ว อันนี้เป็น 600 อันนี้150 บาทเป็น600นะคะ อันนี้ ว่าแต่ลูก อันนี้149 บาทนะคะ เป็น749 849 บาทนะคะ ทั้งหมด ก็คือ849แล้วก็849 849แล้วก็1,049 1,649 บาทนะคะ โอเค เฮ้ยทุกคนคะ เป็นการรีวิวของที่เหนื่อยที่สุดที่เคยทำมาเลยแหละ บอกไว้ ทุกคนจะรับรีวิวของที่คิดดีๆนะคะ ทุกคนนี่เหนื่อยมาก คือทางเจ้าของเขาบอกว่า ตอนเนี้ยตอนได้รับพัสดุแกะ เปิดวิดีโอให้ดูด้วยนะ อะไรเงี้ยนะ ให้ดูแล้วนะคะ ส่วนรองเท้าส้นสูง เดี๋ยวจะขายให้อีกทีหนึ่ง นี่600 บาท 1649นะทุกคน ก็ขอบคุณที่ว่าจะให้ขายให้นะคะ เดี๋ยวจะขายให้หมดเลย ส่วนถ้าขายไม่หมดยังไงนะคะ เดี๋ยวจะ ส่งคืนนะคะ เพราะว่า เราจะเก็บไว้ทำไมเหมือนกันเนาะ หรืออาจจะเก็บไว้ต่อยอดให้พี่เขานะถ้าพี่เขายอม ก็แล้วแต่นะคะอ่ะ
ตัวอย่างกล้องหลัง
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เหนื่อยมาก
การส่ง